มีสาวกภาษิตบทหนึ่งกล่าวสู่ฟัง บทนั้นบอกว่าทำใจให้ดี ทำดีให้ใจ แท้จริงเราไม่ได้อยู่กับใครมากไปกว่าใจตน เพียงใจตนดีทุกที่ก็ประหนึ่งสวรรค์ แต่เมื่อใดที่ใจตนแย่ แม้อยู่ห้องแอร์ก็รุ่มร้อนประหนึ่งอยู่ในนรกปานนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สนใจใฝ่ธรรมควรสนใจใส่ใจ เพราะเหตุว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง ถ้าใจดีแม้จะไม่มีเวียงวังก็อยู่ผาสุข ถ้าใจดีแม้จะไม่มีทรัพย์สินหมื่นล้านก็มีความสุข ถ้าใจดีแม้ไม่มีคนรักคู่รักเหมือนใครอื่นก็มีความสุข ถ้าใจดีแม้ไม่มีอาหารหรูหราวิจิตรพิสดาร ปานข้าบดีผู้มั่งคั่งเขามีกินกัน เราก็มีความสุข ถ้าใจดีแม้ไม่มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเราก็มีความสุข อันนี้ใครอยากรู้พิสูจน์ดูได้เลย